กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปมูกันที่วัดแจ้งค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัดแจ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทางนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆกราบขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ แล้วก็จะขอเล่าประวัติคร่าวๆนะคะเพื่อนๆ ท้าวเวสสุวรรณ วัดแจ้งเมืองเก่า ประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นท้าวเวสองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความสูงเฉพาะองค์ไม่รวมฐาน สิบห้าจุดห้าเก้า เมตร ตั้งอยู่ที่ลานกลางแจ้งด้านหลังวัด ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ ในท้าวจตุโลกบาททั้งสี่ เป็นเทพผู้ปกป้องรักษาพระพุทธศาสนา เป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดี ให้ออกไปจากชีวิตมนุษย์ โดยหลวงปู่โทนเป็นผู้สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ จากปาฏิหาริย์ตายแล้วฟื้นของหลวงปู่โทน ระหว่างก่อสร้างมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมากมาย ผู้คนต่างหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพร จากเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เป็นที่ประจักษ์ และบอกเล่ากันต่อปากต่อปากว่า ในเรื่องของความสำเร็จ โชคลาภเงินทอง ต่างก็พากันเฮงๆปังๆทุกคน มาค่ะเพื่อนๆ เรามากราบไหว้ขอพรกันนะคะ เดี๋ยวขอเสี่ยงโชคแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆร่วมกันนะคะ หวานเจี๊ยบ มาค่ะ วันนี้ก็มีเหล่า เอฟ ซี ที่เขาเฮงๆปังๆนะคะ เขามาแก้บนนะคะเพื่อนๆ เรามาร่วมอวยพรเขานะคะ แล้วก็ขอให้เรามีโชคมีลาภเช่นกันค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมให้ทั่วๆบริเวณรอบวัดเลยนะคะ บริเวณรอบวัดก็มีพื้นที่มากมายเลยนะคะเพื่อนๆร่มรื่นมีต้นไม้เขียวขจีมากเลยค่ะก็ให้เพื่อนๆเดินชมได้เลยนะคะเพื่อนๆหากใครที่สนใจก็สามารถมาเที่ยวที่วัดแจ้งได้นะคะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่มณฑปท้าวอุเทนนะคะ ก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆกราบขอพรท้าวอุเทนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขอเล่าประวัติคร่าวๆนะคะเพื่อนๆมณฑปจะบรรจุสรีระของพระพระภักดีเดชะหรือท้าวอุเทนนะคะผู้ก่อตั้งเมืองประจันตคามในปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้าตรงกับสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ หลังจากการปราบปราม เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์ ต่อมาได้ต่อสู้กับข้าศึก ในสงครามที่กัมพูชาและเสียชีวิตในสนามรบ นับว่าเป็นเกียรติประวัติและเป็นแบบอย่างที่ชนรุ่นหลังเป็นอย่างมากนะคะ ท้าวอุเทนเป็นเจ้าเมืองคนแรกของประจันตคามผู้คนให้ความเคารพยกย่อง และศรัทธาเป็นอย่างมาก ผู้คนเคารพกราบไหว้ เพื่อความเป็นสิริมงคล เลือดข้าไหลริน ทาแผ่นดินกัมพูชาเพื่อประกาศศักดา ให้พวกเองรู้ว่าข้าคือนักรบ แห่งเมืองประจันตคามท้าวอุเทนชายชาตินักรบ มาต่อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมากราบสักการะองค์พระศรีสันเพชรนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆกราบขอพรองค์พระศรีสันเพชรได้เลยนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเพื่อนๆ พระศรีสันเพชรนะคะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ใช่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดแจ้งเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดปราจีนด้วยค่ะ ชาวปราจีนบุรีให้ความเคารพบูชากันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะ ในเรื่องของความสำเร็จค้าขายโชคลาภเงินทอง ผู้คนต่างพากันมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกราบหลวงปู่โทนนะคะปกติหลวงปู่โทนเขาจะไม่ค่อยได้มา พบกับเหล่า เอฟ ซี เท่าไหร่นะคะวันนี้เป็นโชคดีของเราค่ะที่เราได้มาเจอหลวงปู่โทนนะคะ หลวงปู่โทนนะคะเป็นนักพัฒนา ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะคะทั่วประเทศ ต่างให้ความศรัทธาในตัวท่านนะคะ และเกิดปาฏิหาริย์กับตัวหลวงปู่โทนตายแล้วฟื้นสองครั้งด้วยกัน โดยได้รับความช่วยเหลือจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ ทำให้ผู้คนต่างหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภกันนะคะเพื่อนๆ ต่างก็จะสมหวังไปตามๆกันเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ ขอกราบขอพรหลวงปู่โทนนะคะก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ให้รับพรรับโชคลาภรับสิ่งดีๆพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆขอให้เรารวยๆเฮงๆปังๆร่วมกันนะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก็ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะติดตามคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะพาเพื่อนๆไปมูที่ไหนกันนะคะเพื่อนๆ ขอให้เรารวยๆเฮงๆปังๆด้วยกันนะคะหวานเจี๊ยบ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้